สวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกับรายการ The Seed Gamer นะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นก็ไปเล่นกันเลย จะไปวันนี้ก็ทำอะไรดีวะ ไปฟักลัดด้า ใส่ผี มีผีให้ฟักมั้ยเนี่ย เฮ้ย ตอนแรกต้องใส่วัวฟักลัดด้ากระเด็นมากเลยเปล่า เฮ้ย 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 เออ โอ๊ย เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ สัตว์เอ้ย Enderman อ่า มันมาแล้ว Enderman เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ตาย เฮ้ย เฮ้ย ตาย เออ ผมเนี่ยตาย ผมจะตายแล้ว เออ เออ ทางนี้ โอ้โห ทางนี้ที่ไล่ ไล่อะไรวะนี่ เอื้อ โอ้โห ฟักรถดา เฮ้ยหลบลูกกระสุน ฟักรถดา ไอ้ซอมบี้ ฟักรถดา เฮ้ยผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again yesterday จักกือ